จากคลิปที่แล้วนะครับเป็นประโยชน์ของ chia seed และในคลิปนี้ครับจะเป็นวิธีการทานที่ถูกต้องและสิ่งที่ควรระวังในการทาน chia seed หรือเมล็ดเจียนั่นเองนะครับของดีมีประโยชน์แต่ต้องทานให้ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น ตั้งใจฟังนะครับข้อแรกครับถ้าท่านจะกิน chia seed นะครับเทคนิคแรกคือให้แช่มันนะครับอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับมันจะพองตัวขึ้นนะครับแล้วมันก็จะย่อยได้ง่ายด้วยนะครับหรือว่าอาจจะแช่ทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วทานตอนเช้าก็จะทานได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ มีนะครับบางคนนะครับกิน chia seed เปล่าๆตักเสร็จแล้วดื่มน้ำตามนะครับมีปัญหามากบางคนติดคอคอแน่นมีปัญหาเรื่องการย่อยรุนแรงเพราะนั้นทานให้ถูกต้องนะครับเทคนิคที่สองครับ add ไปกับอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตไม่ว่าจะเป็นสลัดนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะทำให้การทานของท่านนั้นเนี่ยได้ประโยชน์แบบสุดๆนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับนั่นคือปริมาณนะครับถ้าท่านเพิ่งเริ่มทานนะครับแนะนำว่าให้ลองทานทีละช้อนเล็กๆก่อนนะครับดูว่าเฮ้ยการย่อยเราเป็นยังไงเราท้องอืดไหมนะครับหรือว่าเรามีการแพ้ตรงไหนหรือเปล่าอันดับที่สองคือการดื่มน้ำเยอะๆครับเพราะพวกนี้เนี่ยเขาอุ้มน้ำเดี๋ยวร่างกายจะขาดน้ำซะเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านทาน chia seed ปริมาณน้ำที่ท่านทานควรจะดื่มเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอันต่อมาครับระวังเรื่องการย่อยนะครับทานแรกๆบางทีอาจจะมีท้องอืดเพราะฉะนั้นเริ่มทานทีละน้อยๆ